สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขณะนี้อาจารย์ชาติอาจารย์เข้นะครับ จะได้นำพาพวกเรามาร่วมกันทำบุญและตั้งจิตอธิษฐาน ณสถานที่มงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ชัชอาจารย์เข้จะเป็นตัวแทนนะคะ นอกจากการขอพรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะสักการะบูชาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนพี่ๆในการร่วมบุญกับที่วัดนี้นะคะใครที่ฟังอยู่
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่การตั้งจิตอธิษฐานขอพรก่อนเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อาจารย์ชัชอาจารย์เข้จะนำพาพี่ๆมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการทำบุญนะคะ ร่วมกับทางวัดนะคะ ใครฟังอยู่เตรียมตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกันค่ะนะคะ เป็นเงินจำนวน 500 บาทเนาะนะ100 แรกขอให้พี่ๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดประสบความสำเร็จนะคะ100 ที่ 2 นะคะ ขอให้พี่มีการงานที่ดีนะคะทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะ 100 ที่ 3 ค่ะ ขอให้พี่ๆมีโชคลาภที่ดีค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่ได้มาจากการประกอบสัมมาอาชีพ หรือโชคลาภที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะ100 ที่ 4 ค่ะ ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เราคาดหวังนะคะหรือว่า
และปรารถนา
มีจิตอธิษฐานที่อยากให้ประสบความสำเร็จค่ะนะคะ สุดท้ายค่ะ ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ ทุกคนทุกท่านค่ะ
ครับ และขอให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องที่ตั้งจิตตั้งใจเลยนะครับ
ค่ะ สาธุ สาธุสาธ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าพเจ้านายชัชวาลจิวสุพงศ์คุณอรวรรณจิวสุพงศ์พร้อมทั้งคณะแฟนเพจคณะลูกศิษย์ของข้าพเจ้าทุกคนทุกท่าน ผู้ที่ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญ บุญใดที่เป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์แล้วที่บังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า พร้อมกัลยาณมิตรของข้าพเจ้า ขอน้อมถวายต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระประธานผู้อยู่เบื้องหน้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดจนเทพเทวดา เทพาอารักษ์ ผู้ปกปักรักษา ณสถานที่มงคลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ขออานิสงส์ผลบุญจงบังเกิดเป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์ บังเกิดบุญขึ้นแล้ว ขอจงมีพลังบุญ พลังบารมี มาสู่ตัวข้าพเจ้า นายชัชวาลจิวสืบพงศ์คุณอรวรรณจิวสืบพงศ์ครอบครัวของข้าพเจ้า คณะแฟนเพจของข้าพเจ้า คณะลูกศิษย์ลูกหาของข้าพเจ้า จงได้รับบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์นี้ ขอให้บุญนี้เกื้อหนุนให้ชีวิตของทุกคนทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ขอให้จงสมความมุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง คิดความสำเร็จประสบความสำเร็จในการงาน ขอให้ประสบความสำเร็จในการงาน ขอให้มีโชคที่ดี มีลาภที่ดี มีทรัพย์สมบัติเงินทองที่เป็นมงคล สิ่งใดที่เป็นมงคลขอจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่าน ให้ได้เท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ บุญนี้สำเร็จแล้วครับ อาจารย์ชาติอาจารย์เข้นะครับ ขออานิสงส์ผลบุญครับที่ได้ทำได้สร้างเป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์ ขอจงดลบันดาลครับให้แฟนเพจทุกคนทุกท่าน จงได้รับอานิสงส์ผลบุญนั้นเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อาจารย์เข้ขออำนวยอวยพรพี่ๆค่ะนะคะ ให้พี่ๆทุกคนมีความสุขกายสบายใจนะคะ คิดหวังส่งสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะ สาธุ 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 วันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ